I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love.
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม KURUMI gamer เช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Subway Surfers นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องตัวพิเศษนะครับ หมายถึงตัวละครที่สามารถให้ดาวเพิ่มได้นะครับผม โอเค งั้นเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็กดไปที่มีนะครับ ตัวละครพิเศษนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Time แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลาน่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ เฟรย่า ถามว่าจะรู้ได้ยังไงนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงรูปดาวนะครับ มันจะมีดาวแล้วก็บวกสามนะครับ ส่วนตัวที่อยู่หน้าปกของเกมนะครับ จะได้ดาวบวกเก้าไม่ก็บวกสิบนะครับผม ส่วนสเก็ตบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ ไม่ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับ แค่กระโดดสูงแล้วก็วิ่งไวขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถหาตัวพวกนี้ได้จากที่ไหนนะครับ เวลาที่เราอัปเดตเกมมาใหม่นะครับ ก็ให้กดไปที่ shop นะครับ มันจะมีอยู่นะครับ พวกนี้นะครับ บางอันจะสามารถซื้อได้ด้วยเพชรนะครับ บางอันที่เขาขึ้นว่าวิวนะครับ ที่ให้ buy นะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ถ้าเกิดมีกุญแจประมาณหนึ่งร้อยอันนะครับ สามารถซื้อตัวพวกนี้ได้นะครับ มาก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่านิดนึงนะครับผม สำหรับใครที่ชอบเพลงนะครับ เราไม่ชอบพวกเสียงเก็บเหรียญนะครับ เสียงกระโดด เสียงเก็บอะไรพวกนี้นะครับ สามารถมากดตรงที่ Sound Effect ได้นะครับ แล้วก็ปิดออกนะครับ เราก็จะไม่มีเสียงอะไรนะครับ มีแค่เสียงเพลงเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่อยากฟังเพลงนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะครับ วิ่งแบบเต็มสปีดนะครับ ผมจะเอาแต้ม ห้าแสน นะครับ ดูว่าเวลาจะได้ในกี่นาทีนะครับผม โอเค งั้นเราเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ใช้ดาวบวกนะครับ แล้วก็ใช้ Head Start นะครับ แล้วก็พอตอนจบของ Head Start นะครับ ให้เลื่อนไปในช่องที่มีดาวคูณสองนะครับผม มันจะเป็นอะไรที่ไวที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้สเก็ตบอร์ดนะครับ เพื่อเพิ่มความไวนะครับผม โอเค ตอนนี้ได้ jetpack ด้วยนะครับ จะค่อนข้างไวมากนะครับ เห็นว่าแค่เราเริ่มเกมนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต้มเกือบ สองแสน แล้วนะครับ ไวมากนะครับ ส่วนตอนนี้คูณเราก็อยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วใช่ไหมครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าคูณ เก้าสิบสอง นะครับ เป็นแบบหลายๆคนนะครับ ที่แบบคูณเยอะมากเลยนะครับ บางคนก็ทักมาถามผมว่าทำไมมันถึงได้ดาวเยอะขนาดนี้นะฮะ อันนี้ก็มาทำให้ดูนะครับผม อันนี้ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผ่านมาแค่ประมาณ ห้าสิบ วินะครับ ได้ประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะครับ ถ้าเกิดเราได้ดาวคูณอีกนะครับ ถือว่าเราโชคดีมากนะครับผม อันนี้ได้มาอีกนะครับ ตัวผมจะชอบเล่นขึ้นรถไฟนะครับ ไม่ค่อยชอบเดินนะครับผม อันนี้ถ้าเป็นปกติผมจะไม่ค่อยอยากเก็บ jetpack นะครับ แต่ว่าการที่เราเก็บเนี่ยจะทำให้เราได้แต้มไวขึ้นนิดนึงนะครับผม สำหรับคนที่อยากจะแบบได้แต้มไวก็ให้เก็บได้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะสนุกกับการกระโดดขึ้นตรงที่สูงๆนะครับ ผมว่าไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบกระโดดขึ้นที่สูงนะครับผม ขึ้นที่ที่คนอื่นเขาไม่ค่อยกระโดดกันนะครับ เออเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ผมใช้กุญแจแล้วกันนะฮะ อีกนิดนึงเอง ตอนนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเวลาที่เราใช้กุญแจนะครับ เราจะสามารถกด Head Start ได้อีก สาม รอบนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ดาวคูณสองมาอีกนะครับ ตอนนี้ครับ สี่แสนเก้าหมื่น ครับ ห้าแสน แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ห้าแสน นะครับผม แต่เวลาที่แลกแต้มสกอร์รวมนะครับผม มันจะไปรวมกับ coin ด้วยนิดนึงนะครับ รวมแล้วตอนนี้ก็คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่น แต้มนะครับผม ภายในเวลาแค่ประมาณ สอง นาทีครึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำเกี่ยวกับ mission นะครับผม อันนี้เป็น mission นะครับที่จะเพิ่มดาวได้นะครับ แต่ว่าของผมเป็น mission ที่ตันไปแล้วนะครับ ครบ สามสิบ แล้วนะครับ บางคนที่อยากจะรู้ว่าเออมันซื้อ quest ตรงไหนนี่นะครับ เห็นเหรียญไหมครับ เวลาเรากดนะครับ เราก็จะได้เป็นดาวเพิ่มเลยนะครับ แต่ว่าของผมมันเป็น quest ที่เกินไปแล้วนะครับ มันจะได้เป็นกล่องทองแทนนะครับผม ผมจะแนะนำเกี่ยวกับ achievement นะครับผม อย่างเช่นอันพวกนี้นะครับที่ผมเสร็จแล้วนะครับ บางอันนะครับเขาจะบอกว่าให้วิ่งประมาณ สามแสน แต้มนะครับ โดยที่ไม่เปลี่ยนราง ถามว่าทำยังไงนะครับ ก็ใช้ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มดาว แล้วก็ใช้ Head Start เอานะครับ แล้วก็พอลงจาก Head Start ก็ให้ชนเลยนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจเพื่อฟื้นชีวิต แล้วก็กด Head Start ต่อเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะทำให้เราไม่ต้องโดด ไม่ต้องสไลด์ ไม่ต้องขยับเลยนะครับ แล้วก็สามารถได้แต้มเรื่อยๆเลยนะครับผม มันสามารถทำได้เยอะเลย ถ้าเกิดคุณมีกุญแจมากพอนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมอัปเกรดเต็มหมดเลยนะครับ อันนี้ ผมคิดว่าไอ้สามอันนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนนะครับ ว่ามันจะมีการเปิดกล่องนะครับ ผมสามารถเปิดได้ค่อนข้างคุ้มกว่าการซื้อนะครับ เพราะว่าการซื้อเนี่ยหนึ่งอันค่อนข้างแพงมากนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม
違うかも。千里の道は一歩から。
石のように硬いそんな石で、土も積もれば大和なでしこ。癒し。